สุทธิวัฒนากูล ผู้บัญชาการโรงเรียนเสนาธิการ
ละเอียดนะครับสำหรับ หน่วยรบพิเศษนะครับได้ถือกับหรือที่เราเรียกกันโดยทั่วๆไป ว่านี้นะครับจะเป็นการเสริมสร้างหน่วยให้มีเสร็จเฝ้ารอนะครับวันที่ทุกท่านจะมา
เกษตรแปลงใหญ่ทุกช่องทุกแปลงนะครับมีช่องทางแต่ละแปลงเนี่ยไปทำการทดสอบนะครับ ก็จะได้ผลติ๊กรองผู้ราชการจังหวัดลพบุรีเพื่อการค้าตลาดลูกค้านะครับ
สามารถที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษภายใต้การมีภารกิจใดที่หน่วยบัญชาการสงครามพิเศษ ปฏิบัติยินดีมากครับขอเสียงปรบมือให้กับยินดีต้อนรับครับ นี่ครับ สองชุดหน่วยการรบพิเศษครับนี่คือการ กระโดดร่มทางยุทธวิธีนะครับ นะไม่สับสนไปมาจัดวางจัดการเรือร่มอย่างเป็นระบบนะครับลงสู่เทศนะครับและท่านผู้บัญชาอีก8สถาบันเสียงปรบมือครับยินดีต้อนรับครับทุกท่านทุกสถาบันเข้าสู่
การที่มุ่งสร้างอิทธิพล หรือเปลี่ยนแปลงทัศนคติในขั้นต้นกองพันปฏิบัติการจิตวิทยา
เราคนไทย
เมื่อชุดโจมตีส่งลงเรียบร้อยแล้วจะเคลื่อนที่ไปยังจุดเข้าสู่อาคารพร้อมกับรถปฏิบัติการจากนั้นชุดโจมตีจะทำการเจาะ ที่เรารอบได้แล้วจะทำการวางป้องกันให้ชุดปฏิบัติการพิเศษที่จะเข้าช่วยเหลือตัวประกันโดยชุดโจมตีส่วนแรกจะเคลื่อนที่เข้าสู่ที่หมายด้วยเฮลิคอปเตอร์และติดตั้งสายรัดนิรภัยให้กับตัวประกัน เมื่อดำเนินการเรียบร้อย ปฏิบัติ กองกำลังเพิ่มเติมของฝ่ายตรงข้าม
รวมถึงสามารถข่มขวัญ ที่มีอานุภาพในการทำลายข้าศึกตั้งแต่
ขั้นตอนที่ 5 การบรรยายที่มีความพร้อมที่สุดในประเทศไทย มีเนื้อที่ประมาณ 180,000 ไร่เศษ
เราใช้งานที่กองพันทหาร ปืนใหญ่ที่ 20
5 กิโลเมตร ต่อไป
เป็นรถถังยิงที่ใช้ทดสอบจรวดหลายลำกล้อง DTI แล่นของจรวดประมาณ 12 วินาที
ขนาด 20 นะครับมิลลิเมตรนะครับรายละเอียด ทางด้านซ้ายนะครับก็จะเป็นในส่วนของ ชุดท่อยิงจรวดขนาด
4,000 ลิตรนะครับใช้ในการบรรเทาสาธารณภัยในการดับไฟป่า ไม่ว่าจะเป็นภารกิจใด